สวัสดีครับ ผมนายวิรุณชัยงามประเสริฐนะครับ อยู่ชั้นม.6/5 เลขที่ 13 ครับ วันนี้นะครับผมได้รับโจทย์จากวิชาสังคมศึกษา 6 นะครับ ให้ทำตั้งคำถามเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ครับสำหรับงานนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีโจทย์มาว่าให้ตั้งคำถามนะครับเกี่ยวกับภูมิศาสตร์จำนวนทั้งหมด 1 ข้อพร้อม 4 ตัวเลือกนะครับ โดยที่ให้เฉลยคำตอบพร้อมกับการอธิบายนะครับว่าทำไมจึงเลือกข้อนี้หรือช้อยตัวนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง และเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าคำถามเป็นยังไง ไปชมเลยครับ เอาละครับก็เข้าสู่คำถามของเรากันแล้วนะครับคำถามทางภูมิศาสตร์ที่ผมได้หามานั้นถามว่า ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับปรากฏการณ์การเกิดช่องโหว่ของชั้นโอโซน เรามาดูช้อยทั้ง 4 ช้อยกันนะครับ ข้อที่ 1กอไก่ การสลายตัวของตัวโอโซนกลายเป็นแก๊สออกซิเจน ขอไข่ ระบบนิเวศทางทะเลเสียหายเนื่องจากสาหร่ายเป็นผู้ผลิตขั้นต้นตายมากขึ้น คอควาย การเผาไหม้เชื้อเพลิงจากฟอสซิลเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดช่องโหว่ของชั้นโอโซน งองู การขยายตัวของช่องโหว่ทำให้ประชาชนโลกมีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งผิวหนังมากขึ้น เดี๋ยวเรามาอธิบายกันก่อนนะครับว่าการเกิดช่องโหว่ของชั้นโอโซนเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นอย่างไร ต้องอธิบายกันก่อนนะครับว่าตัวชั้นโอโซนเนี่ยนะฮะเดี๋ยวขอเขียนก่อนนะเขียนก่อนโอโซนนะครับ หรือตามธาตุของคือ O3 นะฮะตัวชั้นโอโซนเนี่ยนะครับมันมีไว้เพื่อที่เอาไว้สำหรับการป้องกันนะครับหรือว่าปิดกั้นไม่ให้ตัวแสงหรือว่า UV ที่ไม่จำเป็นหรือสร้างอันตรายกับเราเนี่ยนะครับเข้ามาในโลกนะฮะอันนี้คือความสำคัญของชั้นโอโซนคร่าวๆนะฮะแต่แน่นอนว่าถ้ามันไม่ได้มีอะไรมาทำกับตัวมัน มันก็จะไม่เกิดคำว่าช่องโหว่ของชั้นโอโซนขึ้นมา แน่นอนมันต้องมีสักอย่างที่มากระทำกับตัวมัน ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยนะครับมันเรียกว่า CFC นะห้อย3 <laughs> จริงๆว่าห้อยไม่ต้องห้อยก็ได้นะครับมันคือตัวเดียวกันนะ หรือที่เราเรียกกันเต็มๆนะชื่อเต็มๆของมันของ CFC เนี่ยมันคือคาโร ฟลูโรคาร์บอนนะฮะ อันนี้คือชื่อเต็มๆของ CFC นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าไอตัวสารตัวนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นตัวที่ทำให้ตัวโอโซนเนี่ยมันเกิดการเข้าไปกระทำเสร็จปุ๊บ CFC ไปกระทำตัวของชั้นโอโซนทำให้ตัวของโอโซนเนี่ยเกิดการสลายตัว และก็ทำให้เกิดช่องโหว่ของชั้นโอโซนนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าพอโอโซนเกิดการสลายตัวครับ พอเกิดการสลายตัวจะเกิดสารตัวหนึ่ง ซึ่งเกิดแก๊สเขาทีเกิดแก๊สตัวหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือ O2 นะครับ หรือว่าออกซิเจนนั่นเองนะครับ สาร CFC ทำให้โอโซนกลายเป็นเกิดการสลายตัวนะฮะ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นแก๊สออกซิเจนนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้คือการอธิบายคร่าวๆนะครับ พอเกิดช่องโหว่ของชั้นโอโซนแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้พวกแสงอาทิตย์หรือว่าตัวของแสง UV ต่างๆนะครับ มันก็เข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดอย่างแรกเลยก็คือ 1 น้ำแข็งละลายแน่ๆแล้วนะครับ น้ำแข็งละลายกับ 2 ก็คือทำให้โลกเนี่ยอุณหภูมิร้อนขึ้น ประมาณนี้คร่าวๆคร่าวๆเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ในแต่ละข้อแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ อย่างที่ผมได้อ่านไปนะครับ อย่างช้อยข้อกอไก่เนี่ยนะครับเขาบอกว่าการสลายตัวของโอโซนกลายเป็นออกซิเจน ถูกต้องครับอย่างที่ผมได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ สาร CFC ทำให้โอโซนกลายเป็นออกซิเจน ฉะนั้นแสดงว่าข้อกอไก่เนี่ยนะครับ ถูกต้องแสดงว่าตัดทิ้ง ถูกต้องข้อนี้ถูกต้องเกี่ยวกับปรากฏการณ์การเกิดช่องโหว่นี้ถูกต้อง แสดงว่าตัดทิ้งไปก่อน ข้อกอไข่ครับเอ้ยข้อขอไข่นะครับเขาบอกว่าระบบนิเวศทางทะเลเนี่ยนะครับ เสียหายเนื่องจากสาหร่ายนี่สาหร่ายเป็นผู้ผลิตขั้นต้นตายมากขึ้น แน่นอนครับ พอเกิดช่องโหว่ของชั้นโอโซนทำให้แสงอาทิตย์ และที่สำคัญเลยคือรังสี UV เข้ามาในโลกและทำให้โลกของเราเนี่ยร้อนขึ้น ฉะนั้นแน่นอนพอมันร้อนขึ้น สาหร่ายทะเลก็ตายมากขึ้นนะครับ ข้อนี้ลองตัดทิ้ง แล้วข้ององูครับ ข้ององูครับ เขาบอกว่าการขยายตัวของช่องโหว่ทำให้ประชาชนมีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งผิวหนัง ถูกต้องเลย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป แสง UV เข้ามาในโลกมากขึ้น แน่นอนมันก็ทำให้มีโอกาสเกิดโรคมะเร็งผิวหนังมากขึ้น ฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดทิ้งแสดงว่าข้อที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อคอควายนั่นเอง ต้องอธิบายต่อว่าทำไมถึงตอบข้อคอควาย เพราะว่าการเผาไหม้เชื้อเพลิงจากฟอสซิลเป็นสาเหตุหลักด้วย ที่ทำให้เกิดช่องโหว่ของชั้นโอโซน ซึ่งตามหลักความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ เพราะการเผาไหม้เชื้อเพลิงจากฟอสซิลมันทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ หรือว่า CO2 ไม่ใช่ มันไม่ถูกนะครับ จริงๆ มันคือสาร CFC นะ CFC นะ ไม่ใช่คาร์บอนนะครับ ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายนั่นเอง ซึ่งอาจจะสงสัยนะครับว่าสาร CFC เนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้าง แน่นอนครับ สาร CFC เนี่ยมันเกิดจากมนุษย์ของเรานี่เองแหละ เป็นคนกระทำขึ้นมา ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะเกิดจากการใช้พวกสีสเปรย์หรือว่าใช้สารทำความเย็นต่างๆ อะไรประมาณนี้นะฮะครับผมและนี่ก็คือการตั้งคำถามแล้วก็ให้อธิบายนะครับ เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ในวันนี้นะครับ ก็อาจจะให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับความรู้นะไม่มากก็น้อยในวันนี้นะครับ ก็ในวันนี้ผมวิบูลย์ชัยงามประเสริฐก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ